สวัสดีครับ วันนี้นะ tom มาส่งรถสามล้อ สีน้ำเงินที่จังหวัดระยองที่นี่อำเภออะไรนะครับอำเภอ
แก่งหางแมว
แก่งหางแมวตำบล
ตำบลเขาวงกต
ตำบลเขาวง
ตรงนี้มันเป็นของจันทบุรี
อ๋อนี่อันนี้จันทร์นะ
ใช่พอข้ามไปตรงนู้นหน่อยก็จะเป็นระยอง
อ๋อคือข้ามทางนู้น
ตรงวัดตรงวัดจะเป็นของระยอง
อ๋อคือ รอยต่อระหว่างระยองกับจันทร์
ใช่
ครับ เมื่อกี้ผมมาผมยังงงเลยว่ามันจันทร์หรือมันระยองกันแน่
มันติดกันเลย
โปรโมชั่น รถสามล้อ เครื่องลีฟาน 110 ซีซี ประหยัดน้ำมันสุด ๆ เพลาท้ายมีสโล มีหลังคา กระจกหน้า ปัดน้ำฝน โช้คหน้าใหญ่ แกน 43 มิล กระบะกว้าง 1 เมตร ยาว 1.4 เมตร ราคา 59,000 บาทเท่านั้น โทร 0816581922 ไลน์ @czd4854L
ดูข้างหน้านะดูข้างหน้าดีนะ เอกสารประจำรถครับ ครับ อยู่จันทร์อยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอเมือง
อ๋ออำเภอเมือง เริ่มต้นก็บิดกุญแจ สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องก็กดปุ่ม ตรงนี้นะ กดปุ่มกดปุ่มก็สตาร์ทนะครับ เห็นอยู่นะ แล้วก็ทีนี้บนนี้ก็จะมีมาดูนี่เป็นมาดูนี่ บนนี้ก็จะมีถ้าไฟสีเขียวเนี่ยคือเกียร์ว่างรู้แล้วทีนี้
เกียร์ว่าง
เปิดไฟหน้า ก็ปุ่มอยู่นี่นะ ไฟหน้าแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟ เลี้ยว อันนี้ก็ ไฟสูงไฟต่ำนะ เด็กๆคงไม่ยาก
และอันนี้มันเบรกแบบไหนคะตอนนี้
เบรกมีทั้งหมด3อันนะอันที่1อันนี้คือเบรกล้อหน้าเบรกล้อหน้า
อ่า
อันที่2เบรกเท้านี่คือเบรกล้อหลัง อันที่3อันนี้ คือเบรกกันไหลเหมือนเบรกรถยนต์
อืม
นะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ครับอันนี้นะ
เอ
แต่พอมาอันนี้มีอีกอันนึง
เกียร์
อันนี้คือเกียร์ slow เพลา
ค่ะ
ก็ใช้ต่อเมื่อสมมติว่าเราขึ้นที่สูงหรือบรรทุกหนักเนี่ยมันไปไม่ไหว
อย่างนี้คือขึ้นได้สบาย
ใช่ได้ แล้วเราก็ใช้ slow เพลาเนี่ยครับ ถ้าขึ้นได้คือกรณีไม่ลื่นนะ <laughs> ล้อมันลื่น ก็ลองเปิดไฟเลี้ยวดิ ไฟหน้าไฟเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวาติด วินบางนี่วิน อันนี้คือเกียร์ตัวรถนะมันจะเกียร์มันจะมี2อัน คือเกียร์ตัวรถกับเกียร์ถอยหลังเกียร์ตัวรถก็มี เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เป็นเกียร์วน นะถ้าโยกมันก็จะ1 2 3 4วนกลับมา1ใหม่กลับมาว่างแล้วก็1อันนี้คือเกียร์ถอยหลัง เกียร์ถอยหลังก็ใช้เวลาถอยหลังอย่างเดียว เห็นไหมมันจะมีเสียงติ๊ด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 นี่คือเกียร์ถอยหลัง แต่ว่าเกียร์เนี่ยเกียร์รถเนี่ย1 ถึง 4เนี่ยเราใส่ถอยหลังได้หมดแต่เราที่ใช้ก็คือถอยหลังเกียร์1เกียร์อื่นมันถอยได้แต่ว่าแรงมันไม่พอเราต้องใช้ถอยหลังเกียร์1อย่างเดียวนะ อันนี้ก็หมดแล้วอันนี้ก็มี ลองถอยหลังให้ดูไหม เบรกไว้นะเบรกไว้นะเบรกยัง ลองถอยหลังให้ดู นี่คือถอยหลังนะ อันนี้
ตรงหน้าจอมันขึ้นเป็นเกียร์ให้เราเห็นไหมคะ
หน้าจอไม่ขึ้นมันจะดูที่นี่อย่างเดียวเลย
ดูตรงนี้
นี่ไง ก็นั่นก่อนดับเครื่องก่อนนะเบรกไว้นะเบรก
เบรกแล้ว
แล้ว ดูถังน้ำมัน
ดับเครื่องครับ
ดับเครื่องเลย ถังน้ำมันเนี่ย คันนี้ใช้ได้ใส่ได้ประมาณ6 ถึง 7 ลิตรประมาณนี้6 ถึง 7 ลิตรนะใส่ก็ ไขกุญแจก็เปิดได้เลยนะ
เปิดยังไงนะคะ
เนี่ย
มันจะมีรูกุญแจอยู่
นี่ มีกุญแจอยู่ด้วย
เอาแจไข
กุญแจไขนี่ก็เปิดได้
ค่ะ
นะ ทีนี้ก็มาอันนี้กระบะจะเปิดได้3ด้าน วินลองโชว์ให้นาดูดิทำไง อันนี้เปิดท้าย อันนี้เปิดท้ายก่อนเปิดท้ายก่อน ท้ายเปิดได้ เปิดท้ายได้ อันนี้ก็เปิด3ด้าน
อันนี้เปิดได้
อันนี้ก็เปิดได้เปิดให้ดู เปิดได้3ด้านนะเวลาเราบรรทุกไม้บรรทุกอะไรที่มันใหญ่ๆอ่ะเราก็ใช้เปิดอย่างนี้เนี่ยนะครับเปิดได้3ด้าน นะครับ ทีนี้กระบะเนี่ยมันยกได้มันยกเวลาเราไว้ซ่อมบำรุง ก็เปิดฝั่งโน้นวินเปิดทางนี้เดี๋ยวนะจะบอกให้อันนี้อยู่นี่นะวินมานี้ เปิดนี้นะดึงขึ้นดึงงี้ นี่นะ แต่ก็ยกก็ใช้มือยกธรรมดาเนี่ย นี่กระบะยกได้เห็นไหม ทีนี้ดูไอ้เกียร์เมื่อกี้เนี่ยเกียร์ที่บอกเกียร์ slow เพลาเนี่ยมันคือ slow เพลาคือตัวนี้นี่นะก็ลองใช้ slow เพลาให้น้องดูกด slow นี่นะ ลองปลดเลย
กดรับ
อันนี้เข้านี่เข้า slow เพลาก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้เข้าครับ
อันนี้เข้าอันนี้ปลด
อันนี้ปลด
ก็ไว้ใช้กรณีที่น้าบอกเมื่อกี้ก็คือว่า บรรทุกหนักขึ้นที่สูงถ้ามันขึ้นไม่ไหวเราก็ใช้ slow มันก็จะทำให้รถมีกำลังมากขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มาดูเครื่อง เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องยี่ห้อรีฟานเคยได้ยินไหม ไม่เคยได้ยิน เรียรีฟานนะตัวนี้มีอะไรนะทุกชิ้นถ้ามีอะไรก็โทรหาน้าได้นะทีนี้ก็น้ำมันเครื่อง มันเครื่องก็ใส่ตรงนี้เหมือนมอไซค์ทั่วไปอะ ตรงนี้นะแล้วข้างล่างก็ถอดข้างล่างมีน็อตเหมือนกันอันนี้ก็ 3,000 โล
3,000 โล
3,000 โล แล้วก็อันนี้ เฮ้ยอันนี้ 1,000 โล
พันโล
เฟืองท้ายกับเกียร์ อันนี้3ครั้งก็ถ่ายนี่1ครั้ง ก็คือ2อันนี้ 3,000 อันนี้ 1,000 นะ
คืออันนี้ต้อง3,000อันนี้คือ 1,000
ใช่ใช่ อันนี้3ครั้ง ก็มาเปลี่ยนนี้1ครั้งครับ
อ๋อ
แค่นี้มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหม
ไม่
ไม่ถามอ้าวปัดน้ำฝนจะปัดตรงไหนรู้ยัง
และอันนี้คืออะไรแบตมันหรือเปล่า
แบตเตอรี่ ปัดน้ำฝนอย่างนี้นะก็เปิดปัดน้ำฝนให้น้องดูฝน นี่ปัดน้ำฝนก็อย่างนี้นะ พอปิดก็ปิด นะทอมก็ขอบคุณน้องวินและคุณแม่คุณพ่อมากนะนี่ก็คือของฝากจากน้าทอมมันนี่ปฏิทินแต่ว่าหลายเดือนแต่ก็ยังใช้ได้ ล่ม อันนี้เสื้อกันฝนนะไปใส่ไปสวนทุเรียนได้ นี่เสื้อธรรมดานะ ครับ ก็ขอขอบใจน้องวินและครอบครัวนะที่สั่งรถสามล้อน้าทอมมา ใช้ในงานสวนทุเรียนนะครับก็เดี๋ยว พบกับ น้าทอมใหม่ในคลิปหน้าดูว่าน้าทอมจะไปจังหวัดอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ